ค่ะวันนี้ทุกคนกับช่อง PoohPoohChanel วันนี้คือกลับมาเจออีกแล้วทุกคนนะวันนี้ก็คือเกรดเราออกแล้วทุกคนวันนี้คือเกรดเราออกแล้วทุกคนก็คือวันนี้ก็คือเราจะไปรับใบเกรดกันนะทุกคนวันนี้คือรอลุ้นกันว่าเราจะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะทุกคนนะก็เดี๋ยวหลังจากที่เราไปรับใบเกรด เสร็จใช่ไหมเราก็บอกว่าจะไปคาเฟ่กันแล้วก็จะไปดูหนังต่อเลยทุกคนนะก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอดูเลยนะแบบว่ารอดูว่าคลิปวันนี้จะออกเป็นยังไงทุกคนนะก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมง 8 โมง 5 นาทีคนนะก็แล้วเราขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคนว่าตอนนี้คือเราต้องไปเอาใบเกรดประมาณ9 โมงครึ่งคนนะก็ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเจอใหม่นะคนนะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคนนะตอนนี้คือแบบว่าแต่งหน้าเสร็จไปแล้วเรียบร้อยคนนะคือบอกเลยว่าใช้เวลาแต่งแบบว่าประมาณ 30-40 นาทีได้ทุกคนแต่คือตอนนี้เป็นเวลา9 โมง 20ทุกคนคือเราต้องรีบไปทุกคนนะเพราะว่ากว่าจะถึงตรงที่โรงเรียนอีกก็น่าจะประมาณ9 โมงครึ่งพอดีทุกคนนะ แต่เราไปเจอกันตอนถึงโรงเรียนนะทุกคน แล้วก็ไปเอาใบเกรดมาแล้วทุกคนนะเลยนะนี่ ทุกคนเห็นไหม เราได้ใบเกรดไปแล้วทุกคนแบบนี้เลย คือจะบอกว่าเกรดดีมากทุกคนวันนี้ปีนี้คือแปลว่าเกรดดีมากทุกคนปีนี้คือได้เกรด4แบบว่า5ตัวทุกคนคือว่าเอ้ยก็คือแบบว่าดีนะทุกคนนี่แหละ เราแบบนี่คือเราไปเอาเกรดไปแล้วทุกคนเลยนะนี่เราไปเอาเกรดมาแล้วจากครูมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนปีนี้ก็คือได้เกรดเฉลี่ย 3.06 นะคนบอกเลยว่ากำลังดีนะคนเห็นไหม นี่คนคือเกรดของเราเอง ได้เกรด4 5ตัวนะคนเลย นี่ ตอนนี้เราก็ถึงมาร์คโฟร์แล้วนะคนเราจะขึ้นไปซื้อตั๋วหนังกัน ถึงมาร์คโฟร์แล้วนะคนเราขึ้นไปซื้อตั๋วหนัง วันนี้ก็คือเรามาดูหนังหอแต๋วแตกเลยนะคนหอแต๋วแตกแหกสัปหยก ขึ้นไหนอะชั้นไหนอะ มันขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่า ใช่ปะอันนี้ขึ้นหรือลง นี่ลงฝั่งโน้น ต้องไปฝั่งโน้น เป็นการขึ้นบันไดเลื่อนที่ลำบากนะ นี่คือเราไปทำบัตรใหม่มาทุกคนได้เลย
เดี๋ยวนะนี่นั่นเนี่ย
วันนี้คือไปทำบัตรใหม่มา ให้บัตรใหม่มาทุกคน วันนี้คือเรามาดูหอแต๋วแตกทุกคนนะดูที่โรง3
ได้
มีคนเดี๋ยวเราขอตัวไปดูหนังนะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันจ้า
กูเป็นเกย์ป่าวะ
เวียนหัวมากจริง
รู้สึกเหมือนเป็นเกย์ สิวเป็นเม็ดเลย อันนี้คือถ่ายวอล์กป่ะ
อ้าว
ถึงแล้วเหรอ ชั้น 3 เดี๋ยวเพราะว่าแต่ใครกด
ชั้น 3 กดไปเลย
ใครกด ใครเรียก ปกติมันต้องมีคนเรียกกันถึงเปิด ใช่ใช่ใช่ กูถึงบอกไงว่าเดี๋ยว
โอ๊ย เวียนหัว
โอ้นั่นไงที่กูไปโรงพยาบาลอ่ะ
จริงนะเวียนหัวมาก
ตอนประมาณตี ไม่มัน error ได้เว้ย ตี 4 ตี 5ไปโรงพยาบาลอ่ะ
ตึงตะดึง
รีบเอากูไปทิ้งไว้ชั้น 4กูขึ้นชั้น6กูก็ไม่รู้ไงกูก็เดินก้มโทรศัพท์กูเล่นแล้วกูเดินออกไปอ่ะ
โอ๊ยเวียนหัว เส้นทำอะไรเส้นเป็นคนมาแล้วเส้น อ๋อไม่มีคนไม่มีคน ไปหมอชีป่ะหรือว่ายังไง
เมาหัว ต้นไม้ข้างล่างก็สะอาดนะเขาไม่เคยทำความสะอาด
มีบุฟเฟ่ต์ไหมดีบุฟเฟ่ต์ไหม
เอาเหรอ เป็นเป้าแบบพวกควายเนี่ย
อะไร โอ๊ย
นะ อะไร
อะไรอ่ะ
ไปจบตาเขาทำไมอ่ะ
จะไปไหนต่อ
มันอันนี้เดิน
อ๋อคือจะดูน้ำหอม
5 บาทกูซื้อเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย
เนี่ยไอ้ที่มาดมอ่ะเส้นกินเหม็นมาก นี่ก็คือมาดูน้ำหอม
ไปดูหอ ที่มันวนนั้น
ไม่จะบอกพวงกุญแจเขาสวยมาก
บอกไอ้กีซื้อให้หน่อยกีซื้อให้หน่อยสิ กีซื้อให้หน่อยเอ้ยอะไรอะค่ะรูปกระต่าย เอาตาก่อนเลย ก็ลองดูดิ ที่น่ารักมาก อันนี้อะไรยาเม็ดเหรอ พี่ไปไหนไปไหนเนี่ย พี่ชอบเลย มึงพูดเลยนะ
เส้นซื้อของเล่นแบบ เป็นเด็ก
ติดเป็ด
เฮ้ยจะบอกว่าเรือน่ารักมากเลยอ่ะเอาจริงนะ เรือน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักนะเนี่ย
ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยสีม่วงสวย ซื้อเลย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 
นี่ปืนฉีดน้ำภู ฉีดน้ำสนุปปี้
อยาก โอ๊ยป๊อปคอร์น
ไหนอะ อะไรอะ
ถ่ายมันจะกับหัวปะเนี่ย ถ่ายมันจะกับหัวปะ
อุ้ยติดหน้าอีกเส้นนี้
อ๋อนี่เส้นมาอ๋อเส้นมาซื้อปืนฉีดน้ำที่นี่ปะใช่ไหม
อะไรนะ
ปืนฉีดน้ำ
อือฮึ
ซื้อไหน
เบนเบนเบน
ปืนฉีดน้ำไหม อยากได้เนี่ยป๊อปคอร์นอ่ะ
เอาสิ
อันนี้มันฉีดไม่เหมาะเลยอ่ะ
น่าเหี้ยมาก อุ้ย
ไหนไหนไหน
ไอ้ไอ้เปิดได้ด้วยก็นี่ไง89
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ขอ skinship หน่อยได้ไหม
ของเล่นเขาเยอะมาก
อะไรไม่รู้พี่กะ
ไปต่อจ้ะไปต่อจ้ะซื้ออะไร
มาพูด อะไร นี่ไง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยกระเป๋า เป๋าเหมาะปะ กระเป๋าเหมาะไหม อุ้ยสวยมาก ไอ้ซื้ออะไรซื้อด้วยคอเหรอ
ไม่ จับเฉย
เนี่ยเส้นใส่สงกรานต์เหมาะ
ตังค์ไม่มี กูเกิกมากเลยกู
อืม
อะไร อันนี้สี โอ้เราสีนี้หรือสีแดงขายดีเหรอ สวยอ่ะ
แรงมากพัดลม เส้น พัดลมแบบ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเขามีอันนี้ด้วยภูอัน
อะไรอ้ยอันนี้อ๋อใช่
นี้กลิ่นุปะ ใช่เหรอ
มี
ไม่มันมีแบบไอ้น้ำ
เปิดไหนก่อนอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ปุ่มนี่ปุ่มนี่
สวยได้อยู่นะ
กางเกง
สวยอะผ้าพวกนี้สวย
แต่ตุ๊กตา นี่
คู่นี้ป้าเข้านะ ไอ้ที่พวกเป็นอย่างเงี้ยที่คนเป็นคนส่งเอ็ม
ยับ เอาไป
ผู้ส่งเอ็ม เสื้อเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยไม่แบบ เก็บของเพื่อนเฮ้ย เดี๋ยวได้อุ้ยนี่มือ
อือหือ
ซุกแล้วได้เลยวะ ก็ให้มืออุ่นไง อันนี้ก็ซุกเป็นอันใหญ่ด้วย อันใหญ่ด้วย เชียร์เลยด้วย เอาอันมินิมอลนี่แหละ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยอันน่ารักอ่ะ
ไม่ดีนะมันไม่ถึง300น่ะ
ทุกคนตอนนี้แล้วก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วคนนะหลังจากที่วันนี้เนี่ยเราแบบว่าไปเอาใบเกรดมาเนาะแล้วก็ได้ไปดูหนังหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดมาทุกคนนะบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้คือแบบว่าน่ากลัวมากทุกคนนะแบบว่าแล้วก็แบบว่ามีความตลกก็แบบว่าคลายเครียดได้เลยอะไรอย่างงี้นะมีความแบบตลกแล้วก็แบบว่าผีภาคนี้คือน่ากลัวมากทุกคนเนาะมีทั้งแบบว่ามีทั้งผีในเรื่องธี่หยดแล้วก็ผีเรื่องสัปเหร่อคนบอกเลยว่าน่ากลัวมากทุกคนแบบว่ารวมกันอยู่ในนั้นเลยอะไรเงี้ยในเรื่องเดียวบอกเลยว่าสนุกมากทุกคนนะใครที่ยังไม่ดูก็ต้องมาดูคนบอกเลยว่าสนุกจริงๆนะก็แล้วก็นะทุกคนแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยเราได้ไปกินหม่าล่าสายพานกับเพื่อนมาทุกคนก็คือแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ให้แบบว่าตอนกินอะไรเงี้ยก็มีถ่ายไว้แบบว่าเป็นแค่ รูปภาพแล้วก็แบบว่าเป็นมุมแมลงให้ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคนนะตรงข้างๆนี้เลยนะก็ ก่อนจบอะไรอย่างงี้นะก็เราแบบจะโชว์ใบเกรดสักนิดนึงเผื่อใครยังเห็นไม่ชัดอะไรอย่างงี้นะอันนี้เลยนะทุกคนนี่เลยใบเกรดเราใจทุกคนนี่เลยนะ ใบเกรดที่เราไปเอาที่เรียนมาตอนเช้าเลยนะทุกคนนี่ เราจะให้ดูเกรดเฉลี่ยเราทุกคนนะเกรดเฉลี่ยของเราก็คือนี่เลยจ้ะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนเกรดเฉลี่ยของเราก็คือจ้ะ 3.06 ก็ติทุกคนนะ เทอมนี้ก็คือถือว่าขึ้นเกรด3ได้ก็คือว่าดีใจแล้วทุกคนนะก็แบบว่าพอใจแล้วทุกคนนะได้เกรดเฉลี่ย 3.06 จากทุกคนได้เลยนะ ก็ถือว่าดีนะทุกคนนะแล้วก็มีเกรด4อยู่5ตัวทุกคนนะก็กำลังดีเลยนะคนเกรด4อยู่5ตัวคนนั้นเลยนะ นี่วันนี้คนนะก็แบบจะมีเกรด4อยู่5ตัวนี่เลย แล้วก็บอกเลยว่าไม่มีเกรด1เลยสักตัวทุกคนคือเกรด2ขึ้นหมดเลยทุกคนนะ ไม่มีเกรด2ไม่มีเกรด1สักตัวแล้วคือเกรด2เกรด3ขึ้นหมดเลยอะไรอย่างงี้เนาะ นี่เลยนะเกรดเฉลี่ยของเรา แล้วคนเอาเป็นว่าวันนี้คือว่าคลิปก็จะเป็นประมาณนี้เลยคนวันนี้แล้วก็จะเป็นคลิปแนวแบบว่าเรียวๆเลยคนนะแบบว่าเป็น vlog สั้นๆอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนบ๊ายบาย